<Free> fire. สวัสดีพี่ๆน้องทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาเจาะข่เหมือนเดิมเนาะโมโนโนอนซื้อ,องเนาะวันนี้ก็มาลงแดงเหมือนเดิมผมมียังหมากใหม่เนาะลงแดงนะฮะผมว่าขข่สี่คืนแดงๆเนี่ยนะเรื่องบ,บ๊ายได้จะขนไหมมีสองมีสอง อย่าเด้นะสองคนมือโปอยู่เดี๋ยวเอ้ยอย่าไปยองอัดปุ้บเอาอาอ์ัสวยใช่ะโอ้ขณาต้้างตงส่ทำไมกองหมดแล้วหหมางก็จะต้งไปก่อนเขาอ่ะเต็นทางแดงสวยเป่าสามีทุ ฮ่าอยับไปยองโอ้ยน้องนี่สิหมดตรงไหนมามอนี่เฮ้ยมาที่นี่แล้ลงมานในมืงยานี่ยใช่ปะใจใจนี่ไงใส่ไปดีมาโหดกับพี่น้องโอ้น่อง นนโซโลซองไม้ได้มมดเนี่ยหอได้เบลหนึ่งทุกคนเ้อะบาดนั้หนหอด้เบลสุงซุ่นออยได้เบลหนึ่งอยู่สองเจ็บแดนไปซ้ายอย่างนี้มันต้องตามครับน้องอคือโหแต่ว่าจะคลอง Một cơn. Ừ, thằng đèn xéo, ai bò xong đùi, cháo, Ô, xong mày, để đi mì song để... gì cả này. ก็มีคนอาบบอมีเนาะเปลี่ยนรอถาได้หัวแตกอาบไปดีง,งามหัวแตกมางั้นเขาเนาะได้สีห้ามียังแน่หมดโอยของคือไดแ้แท้พอเห็นคนนะแดงนกันเลย คนจาอยู à, ại, ่ซ้ั่าอยนีเนาะโอ้โซ่โจุงุ่นกะส่าก็หนุกสองกันด้ันซ้ายจุ่งซุ่นไปก็สิบหก2าม่ไดก็งาสาาะอใส่นน Hà, ah, tin, tin <laughs> Điểm lòi Tiến sâu Đô Lòi chinh chinh Đô, Đang gặp mình oh, Ồ, cái thế ยี่ร้อนยี่ร้อนยี่ร้อนดีใจวะโอ้แม่เจ้ารอหนึ่งโซบผ่านไปโอ้คุณลายแต่วะน้าอยู่ไกลนี่เดี๋ยวเาบุกถึงเดี๋ยวคนกะาดืมก็ได้คนแชร์เป็นกําลังใจไปเด้อขีดเหนี้ขอหาไลค์เหมือนเดิมเนาะ นายก็ซอยกันเนาะว่าคนดาวน์ไทยเนาะขอให้มีกำลังใจทำคลิปดีนะขอคให้มันใหม่เนาะซ้ายคือโหดเท่าไหร่เน่ยอวยเซลก็โหดนะขอใโหดได้กับบุรีเลยโอ้โหเถื่อที่หยอกท่ต็มนะ ดังฮะฮัธรรมดาวัวแตกดีย่ามายุ่งกับพี่น้องยากไดราะโอ้ยบนมีสามนี่คือสโหดผมดนอย่าเอออย่าเออดนโดทุกคนโ มาได้มาได้โอซัดแม็กซิมเห็นพ้นตอนนี้ได้แม็กซิมกันนะน้ำเบิร์ดไปกินอ้าหนึ่เบิร์ดด้วยกันแทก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 แกซดแกแกแกแจุกอจุกอจุอมอนี่าธรรมดาตัวมอนหดเนาะอ้ลงเล็กส่วนเนี่ยมันขักดิ

นว่านำาน้กัมมี่นะคนหนึ่งมึงอย่างใช่แล้ววะลเอามาสู้กับพี่สิครับใช่ว่าคือโบเห็นไหมน้ายิงมึงอย่างายังให้ไปใช่ว่าเอาให้จ่อยมากี่วัาจจัก Quanh nha tao, hãy nhìn người tao á nhưng mà mời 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 với mời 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 này, mời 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 đó nhưng mà, nữa. Uh. Nhưng mà thấy con oh no. มันมันอ้สิงเกิน้ําหนมันไอก็สิโหดมาสิโหดน้อยู่่าัเอววังดินี่นะคนมัดเอวก็ไดเห็นหิงกอบมึงยาโดนอัลเมนคนนีบเมนตนโซทาเต็นขอมักเสยอดและทาเต็นจูบไปดอกนึง ยังไม่เคดีนะวะดีึ้นหมาดิเว่ยโน้เข้าไปเจาะมอนี่ออกมาให้นอมหนึ่งดูห่อมนี่ก็จะมวยพิพาทมั้งหนอมนี้งานี้ พิธาทางเทคนิคนอมันน้องออ,ออกเขาออกเขาเลยตบลังมลนไู่ิช่มาส,สระขนาดน้องมังคนสระดตงตบลังเลยได้ะเก็บของอยู่ มาบัดกันดูวปม่ใช่วะบัดนะขื้นแข่งกันบัดไดัดนี่โอ้หเดือบหล่อยนี่ยยิ้หกัพี่อฟน้องคอยรับมือโป้ย่ต้องมาโหดหรอก ยิงโซ่ไปหนึ่งทีมียังแนวว่าคล้องคือสิได้มอนโอ้โอยามันเก็บอไปคายอยู่บ้านยาขึ้นได้ไหยพอแนอ้ยสองขวงเด่นมามาักไม่ต้องเนาะต้องยากนี่แนละเตรียมบรรยากาศเนี่ยโอ้หแน่นตรงนี้ก็แตกกันเลยนแี่ย คอยโหดได้โหดั้งกับบอด้ขผมบกโหดกับคนนะโหดกับบอดเอรอกหนาวบาตาวัดใจลด้เกินไปเบิ่งก่อนนะเี้ยกอสีใช่กอสระเดินดีวะไม่ต้องนรอกอีกท e ีดอ ok, วาาโดนด้ามนี a, ่นี่เด้ที so ่ไปใส่มาเด้ด huh. ้ด้ด้อ้สาวย่ายนขาไ ậ ้แต่คนนี้ยานิงแต่ละกะเขาหน้าเนียไปยองไม่เคยหยาเด้ นแดนตัวว uhm. hmm. ่าก nah, nice ันไลน์แดนในกขนนังยังไม่หมดอ๋อบ่งมีนัดคิวนัดคิวพี่น้อง cái lệnh của nó trong này Ô con mặt luôn Ui Mà này cứ biển kiềng thả đi mà sao hả à, này nè khó con นีนหน่อยมาไหนวะเดินมาไหนนะมึงยานเี๋้อหาขวดไปใส่ขวดเดอะมายืดดิมุเก็บไปงอบ เกมแตกดีเลื้ยสามเลืสองสคนเกมบ่เดอลอ้บสยเอาเอาตัวเดียว Chúng ta muốn qua nó chạy ra nữa nhá Chạy vào để à, Nha, đâu mạ này để để nó à, nó คนมักสอบกิมมิกอะยืดิมก็ได้ก็แส่ได้อคิมนิกก็ขอหาได้เนาะจนี้ก็ซอยเดียวกันเนาะว่าคนดาาคนไทยเนาะขอกราคำมามาดี